เอ้า เป็นหยังล่ะเปียว
กูบ่แม่นบักเปียว
ไว้
โอมตุรังแมมาตุรังไกว
อุ้ย
โอมแต่เด็กน้อยมาใต้ดังกู เรื่อง
มึงออกจากนอก
กูบ่ไปซื้อกูบ่ออก
มึงออก
เออ
มึงออกบ่ มึงออกบ่ มึงสิออกบ่
ออกแล้ว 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 ออกแล้ว
อุ้ย หิวข้าววะ พ่อใหญ่ชัย หิวข้าวบ่
เฮ็ดจั่งใด
ก็คือขี้คร้านไป
หิวกัน
เอ้า
เฮ้ย
เฮ็ดหยังกันอยู่เนี่ย
เปียวมาพอดี
เปียวมาพอดี
โอ้ มึงเลิกงานมาเมื่อยเลย ว่าสิมานั่งเล่นนำ หาแนวแก้แนวถอนเนี่ยวะ
พอดีเลยเปียว
อีก
ไปซื้อข้าวอยู่ตลาดให้แหน่ หิวข้าวเด้เดี๋ยวนี้
หิวข้าว
เออ
โอ้ย อ้าย ข่อยกำลัง เออ ข่อยเพิ่งเลิกงานมาเมื่อยๆ นี่แหม นั่งเซาเมื่อยก่อน
เอา คือสิใช้ยากแท้ ซื้อก็ซื้อมากินนำกันเด้เดี๋ยวนี้
ก็ฮู้อยู่ว่าซื้อมากินนำกัน แต่มันเมื่อย คนมันเมื่อย ให้เซาเมื่อยก่อนเป็นหยังอะ
เอา ใช้ยากแท้บักอันนี้แหม มึงเป็นน้อง มึงก็ต้องใช้ให้มันง่ายตั๊ว
นิดเดียวนี่ นิดเดียว
เออ เงินก็สิจ่ายให้นี่
ก็ฮู้อยู่ว่าเป็นน้อง คนมันเมื่อยแหม อู้ ใส่คักใส่นี่แท้
ส่ำนี้มันสิพอตายอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เออ
ห่วย
นี่คน
คนมันเมื่อยแหม
โอ้ย มันหยังคือคัก เอา เป็นหยังล่ะเปียว เป็นหยังนี่
กูบ่แม่นบักเปียว
ไว้
มึงอย่ามาใส่กู
เอา ผู้ใดล่ะ
กูคือเจ้าพ่อ
เจ้าพ่อ
พ่อไหน
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้บ่ หรือเจ้าพ่อหยัง
มึงอย่าใส่มันไปซื้อเขา
เออ ไม่ใช่ มีคาถาหยังดีๆ ท่องไล่มันบ่นี่ เอาซอยมัน
มึงอย่ามา มึงอย่ามาใส่มันไปซื้อเขา
โอ้ย โอมตุรังแมมาตุรังไกว
อุ้ย
โอมแต่เด็กน้อยมาใต้ดังกู เรื่อง
คาถาหยังของเจ้า
กูบ่ตลกกับมึง มึงอย่าไปใส่มัน
เอ้า มันไม่ออกอยู่
บ่อยู่
มึงสิออกบ่
กูบ่ออก
อุ้ย มันคือแก่แท้
เอาไหม ของมันแข็ง
กูบ่ไป
ท่อง ท่อง
โอม โอมมีรุตตะ
โอ้ มึงยังของมึงอยู่นี่ กูบ่ไป
เออ มันคือแก่แท้
มันจะวาดพระหมอ
มันคือแก่วิชาอะไร มึงจะออกบ่
กูบ่ออก
มึงต้องเจอข่อย มึงสิออกหรือมึงบ่ออก
กูบ่ออก มึงอย่ามาใส่
มึงออกเดี๋ยวนี้
บ่ออก
มึงออกเดี๋ยวนี้
บ่ออก กูบ่ไปซื้อกูบ่ออก
มึงออก
เออ
บ่ออก มึงออก มึงออกบ่ มึงสิออกบ่
ออกแล้ว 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 ออกแล้ว
คือออกง่าย คือออกง่ายแท้ คือออกง่ายแท้บัดนี้
ข่อยหยอกซื่อๆ ข่อยอยากไปซื้อเขา
โอ้ ออกง่ายโพด บัดทีออกอะ
ดีไป
เอาเข้าใหม่ก็ดู
เออ บ่
หลวงพ่อหยังเกาะ อัน ปู่หยังเกาะเมื่อกี้นี่
ปู่มหาสักจึก
ปู่มหาสักจึก มึงดีตัว มึงเห็นบ่ มึงได้ตรงแต่เด็กน้อยแล้วเมื่อกี้ ไม่ใช่ โอ้ย เอาอยู่บ่
แห้งโพด บ่กล้าเข้าแล้ว เอาเงินมา สิไปซื้อของให้
โอ้ย โอ้ย ข้อยลืมเอาเงินมา ยืมเงินก่อน
สิกินหยังล่ะบาดนี้